สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาให้เด็ดๆจากทางช่องเสี่ยเอกเด้อครับ ห้ามพลาดคลิปเด้อครับผม มาฟังเด็ดๆปู่สิให้ตัวใดนะครับ ตอนจบมื้อนี้นะครับผมสิเป็นตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับสิได้บ่พลาดคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนตลอดนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผมไปฟังกันครับ
เจ้างับออกงับเขาเป็นว่าเขียนอยู่ทื่อๆ เขียนได้หยัง งับไปงับมาหูจักว่า งับหน้าแล้วก็งับหลังค่ะ
อืมยับหน้ายับหลัง
เออมันจะถือได้ เอาเข่งเข่งเมื่อไหร่คือพอ
เข่งเข่งนะปู่
บอกเขาว่าหายเข่งเข่ง เขาหายหวมหวม
อืม <laughs>
งับไปงับมาเข้าไป
เจ้าปู่เท่านี้นะคะ
ยับหน้ายับหลัง
ของผู้ใดบ้าง
พิจารณาดู
งับไป
จ้าปู
หมดไป
จ้าเอาของแตงโมจ้าปู
เอามาอยู่น้ำแข็งหมอ
จัดดอกไม้มา
น้ำคิดน้ำเคียงอยู่ห่างละ
จัดดอกไม้มาให้ปู่
อยู่ยับอยู่ย้อนอยู่ห่างละ ไปต่างประเทศกับว่าท่านบ้านท่านเมืองเขา จากมันเฮ็ดอีหยังดู เอ้า เขาจังไรกับว่าแล้วจักเถื่อ
จัดได้เลยบ่ปู่เนี่ย
จัดไปเลยอย่าให้เสีย
ให้บักใช้เอกยืมเนี่ยจัดได้เลย
มีขายไม่มีอัน
อืมมีขายบ่บ่เลยนะปู่
มันบ่อันหรอก
แต่มันเกลี้ยงแล้วที่
ไม่มีอัน
เดี๋ยวไปหาเบิ่งเรื่องนี่ปู่
ไม่อืดไม่อยาก
มาแห้งกวดเรียบละปู่
ไม่อืดไม่อยาก
หาให้เราก่อนหมู่เลย
ก็นั่นไง ใช่ไหม อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโตว่าเรื่อง คือไปเอาเร็วๆนี่ละพ่อ ว่าท่านจับ ผมจะได้ยิน ว่าเคยได้ยินจักคือ ว่าได้ยินจังไร เอออีนางหลาเกิดเพราะสอนน้องห่างน้องห่างนะ
โอ
ก็บอกตั้ง้แต่ที่แรกไร อีนางแตงโมว่าได้ยินมาท่าน สงสัยจะได้จัดวันนี้แหละ โอเคนะ
พิจารณาดูนะคะพิจารณาดูนะคะ
ได้อยู่ ให้ไปจัด
ปู่ย้ำแล้วนะคะ
มาหาแท่งใดเลย ไม่มีปัญหาแต่ไม่แบ่งใครนะ
อันนี้ของดี
เอาไม่แบ่งใครนะวางนะ อันนี้ยิ้มแล้วลงหวัง
สาธุ
ว่าคือดอกว่าไม่เมื่อ ถ้าเอาที่ค่ะ
เว้าถึง
ผู้ใดมากกระถือ
บอกเขาแล้ว
ขี่ข้างตัว
เดี๋ยวมันแล้วครับ
น้ำไรว่าคือจะคืออ่ะ กูถามคือขันแข็ง
มันหยุดบ่ทัน
ครับปู่ปู่บอกแค้นๆแล้วปู่
คือก็แบบ คือก็แบบ ถามคือถ่ายแล้ว เอ้าได้ก็แบบเอาตัวถ่าย
ครับ
แม่อีหลีพอผู้ขาขาว่าจังชัน บ่ถึงช้าช้าอย่างอย่างแบบที่คันตัว อันนี้เขาคืออะไร
ของลูกครับ
อีนางมากหน่อยก็ยังว่าชาจัดอยู่เลย เพราะแต่อย่างนี้คือกัด เอาถ้าเถอะ โอ้ยอีพอแหงว่าไม่เงิน บอกก็บอกแข็งแข็ง ถ้าไปจัดมันอะไรลูก
อืม
มันถึงนี้ขายว่าน้องเขาแต่ไม่ ไปยังถึงว่าไม่ว่าจะมีเงินถือ มาอื้อว่าอยากหอมก็คืออื่น ได้ก็แบบขั้นถือถือ เราแค่แน่นอน เขาใจค่ะ ผู้ใดวะ
เป็น
ลูกปู่
เอฟ ซี ปู่
ของใคร
ของลูกจ้ะ
ของอีนางก่อนก่อนวะ
จ้า
มานี่ ไม่ใช่ไปโน่นมานี่ ของอีนางก่อนก่อนถามว่าถูกไหมถูกแล้ว ถูกโต๊ะไหมมัน
แม่นจ้ะปู่เอาน้อยๆมันหาซื้อบ่ได้ปู่
ก็ถูกหน่อย ก็ถูกหน่อย
เอาไปหมดนี่จ้ะครับปู่
ต้องใช้แต่ได้ไปเอาเพิ่มนะ
จ้า
ถามว่าถือถูกยังถูกแล้วแต่ได้น้อย ได้น้อยนะ ว่าพ่อถือได้คือเครื่องดื่มไปคือว่าไม่ได้ หน่อย ได้คือแต่รถนุ่ม
<laughs> รถอยู่จักบาทละปู่
อ้าวรถนุ่มว่าแพงอ่ะ ข้าวละสิบห้าบาทเท่านั้นอ่ะ ได้คือแต่รถหนูข้าวละสิบห้าเครื่องบินเมื่อไรน้องเขา ขี่ได้นะจังหวะ
อืม
ว่าแค่อีกให้ขี่ได้ค่ะ ว่าไรน้องเขา เขาเท่าไหร่
ของ เอฟ ซี จ้ะปู่ เดี๋ยวถ้าขันก่อนจ้ะปู่
อ๋อ ยังขาขัน
ถ้าน้อยแต่งดอกไม้บ่ทันปู่
เอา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 มาอกมาอ่ะ ของมาหาเฮง ได้หลายก็มูว่าปาก รับปาก ได้เลย
บิงซูฮอตเตอรี่
โอเค แต่ว่าทีนึงผู้ขาจัดดูได้หรือว่าใช่ มาบอกเขา
รูดขึ้นรูดลงละปู
ที่หนึ่งหนึ่งสี่ผู้ได้มาหาให้ ว่ามันของถือเลย ว่าธรรมดานะ
ยำไปวันนะปู
ว่าบอกพ่อกับหูนะ ที่สี่สิบห้าเอาเรียกบ้านกันนะ จัดจัดว่าทำเลย
จ้ะปู่
ว่าได้จัดไทยแน่นอน
อันนี้ เอฟ ซี ร่วมบุญจ้ะปู่
เอฟซีร่วมมือมานะลูกนะเอฟซีปู่ตา คิดถึงปู่มาก มากคุณปากหวาน คือหวานคนหวาน อีพอ บอกอย่างนี้ฉันอีพอมึงนึกกินข้าวกับว่าแทนน้องกับว่าหลักว่า อืมอ้าวมึงมีรักแทนแน่นอน กินข้าวกับถึงว่าเป็นกระตาคุณละบาท กินบักข้าวกับถึงว่ามือรักฉวนคุณละบาทอย่างนี้เสียงปูตาว่าทางว่า เอฟซีคิดถึงปู่ตานะพ่อไม่มาเหมือนขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างคุณนี่หวานหลายหวานโอ้ยมาคักมากในลูกหลานพ่อขนาด คิดฮอดร้ายว่าทานว่า พ่อก็คิดถึงลูกหลานเหมือนกัน อยากมาว่ามาบรรยายทำให้ลูกหลานฟัง
สาม
เพื่อเป็นคติสอนใจให้ลูกหลาน ได้หูจักคิดหูจักอ่าน หูจักเดิน ว่ามันเดินเขาจะได้เหอะ เอาให้ไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานได้ลูกเด้อให้อายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญ
สาธุ
ทำมากค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อหากไม่ดีใจ
สาธุสาธุ
ให้มีพ่อรับให้เราเด้อ หาดีไหนถ้าใช้ถวายน้ำว่าไง พอ
จ้ะปู่
ถ้าใช่ก็ถวายน้ำถวายน้ำดิ
จ้ะสองร้อยแพ็คจ้ะปู่
คนใจบุญถุงทานเออถวายน้ำ ก็เป็นกุศลผลนะบุญคือกันนะลูกเด้อเอฟซีทุกผู้ทุกคนใช้บุญพอทุกผู้ทุกคนได้บุญได้กุศลมัดทุกผู้ทุกคนเออได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน้ำกันนะลูกเด้อห้ามไม่วิ่งได้ สำหรับชาติไทยถวายน้ำ เออพอของตายว่าท่านนี่ ของตายอยู่แล้วมันอีหยังตายพอเบาดีๆเด้อว่าท่าน ผู้ขากักินกับท่านคือเก่ากับพอเอ้ยได้ว่าได้ผู้ขากะให้ด้วยใจใช้ศรัทธาว่าท่านได้ไหมบ่
จ้า
เออชาติไทยถวายน้ำกระถามว่าถือได้โชคได้ราบว่าพอได้ได้หลายว่าพอได้หลายเด้อ ว่ามีได้หลายเนาะ ว่าว่าหันเออ บ่อยากพา แต่ก็ไม่ตายนะพ่อ ยังมีลมหายใจว่าท่านว่าอืม เอาได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานนะลูกเด้อคำคำคุ้มคุ้ม กิจการจะเริ่มก้าวหน้าอืมให้ไหลมากให้มากคือจังหนามเงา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  เงินไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำนะลูกนะ เออดีละอันนี้พ่อได้รับให้แล้วลูกเรา อืมได้รับให้แล้วนะ ให้มิโชคมิราบมิโชคมิหมายเมื่อได้วันว่าบาท
เบิดแล้วปู่
เมื่อแต่กับพักกันเมื่อพระบาท
<laughs>
คือถือว่ารับฝันดีอยู่หรอก
อืม
อ่ะให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขข้องไหนเงินไหลน่องไหลทองไหลมากแล้วลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเอาเอาเดี๋ยวรีบไม่แห้งลูก
สาธุ สาธุ สาธุ
พิจารณาดูนะคะ
พิจารณาหมดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
อืม
ครับปู่เพิ่นก็ได้บอกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืม ตัวเลขที่เสี่ยเอกได้ถามปู่นะครับผม ครับผมไปซื้อด่วนๆเด้อครับ ถ้าบ่จับบ่จองไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สิบห้านะครับเด้อ อย่าลืมนะครับผมไปหาซื้อหาจับไว้ให้ได้นะครับผม ครับผม มื้อนี้ก็เป็นตอนแรกนะครับผมเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ เสี่ยเอกสวัสดีครับ
ไอ้ตัวบ่